สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพบกันครับ ในช่อง ในกรณีต่างๆ ผมก็ต้องมาชี้แจงและมาตอบโต้เรื่องการที่สหรัฐอเมริกา หลาย รายการนะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าประจำอย่างจตุพรพรหมพันธ์เองก็ออกมาพูด นะฮะ และแม้กระทั่งอาจารย์จ้าเองก็ออกมาพูดว่ารัฐบาลเนี่ยตั้งวอลลุ่มตั้งคณะกรรมการต่างๆขึ้นมาเนี่ย ทำอะไรไว้บ้างนะครับทำอะไรบ้าง ในการที่จะสู้รบตบมือในการที่กีดกันภาษี นะครับไม่ว่าจะเป็นเงินช่วยเหลือ ของหน่วยงาน เอ็น จี โอ นะฮะ ที่จะโดนตัดไปนะฮะ คือ เขาก็ติไปทุกเรื่องนั่นแหละเขาก็ว่าไปทุกเรื่องนั่นแหละ ผมเองในฐานะที่ต้องว่าว่าเป็นหนึ่งในปากเสียงของรัฐบาล นะ ก็ต้องมา พูดคุย เขาไม่ได้แต่งตั้งผมนะ แต่ผมตั้งตัวเองว่าเป็นเป็นคนโต้แทนนะครับคือหน่วยงาน เอ็น จี โอ เองเนี่ยครับ รู้สึกว่าหน่วยงานพวกนี้ครับได้รับเงินบริจาคจากพวกนี้แหละไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการช่วยเหลือ ผู้อพยพต่างๆบอกว่ารอบๆข้างเราเนี่ย นะฮะ รอบๆข้างเราเนี่ย มันมีปัญหาในการสู้รบ ก็โดนผลักดันออกนอกประเทศ ก็มาอาศัยใบบุญบ้านเราเนี่ยแหละนะครับ ก็ได้รับเงินช่วยเหลือจาก เอ็น จี โอ นะจากหน่วยงานของสหรัฐอเมริกา หรือแม้กระทั่งการประมงไทยที่มีปัญหาอยู่ตอนนี้ เขาบอกว่าเป็นประเทศแรกเลยนะ ที่เขาลงโทษนะก็คือทรัมป์เองเนี่ย ก็มีนโยบายแบบนี้อยู่แล้วนะฮะ สินค้าไทยเองเนี่ยที่ไปตีตลาดในสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยมันก็ไม่กี่อย่างหรอก นะแต่บังเอิญ พวกนี้ครับ ในความคิดที่เห็นต่าง ในความคิดที่จะต่อว่ารัฐบาล มันก็มีทุกวันอยู่แล้ว นะ มันจะเป็นอื่นไปไม่ได้หรอกครับเพราะว่าการชี้แจงของรัฐบาลเนี่ยการทำงานของรัฐบาลเอง เขาก็ทำกันอยู่ นะครับเขาคงไม่มารายงานกับพวกนี้หรอกคือพวกนี้อยากรู้ไง อยากรู้ว่า เออตั้งกำแพงยังไงบ้าง ตั้งคณะกรรมการยังไงบ้างแล้วก็มีมติกันเป็นยังไงทำยังไงครับเพราะพวกนี้ครับเขาเรียกว่า ผมเรียกว่า เขาไม่ให้ราคาเขาไม่ให้ราคาก็อยากรู้ นะ ที่จริงแล้วในเรื่องแบบนี้ต้องบอกว่าเขาคงไม่มารายงานให้พวกมึงรู้หรอก เพราะรัฐบาลเขาจะทำอะไร นะฮะ พวกมึงเนี่ยปากหอยปากปูปากสวะต้องเหมือนนะปากสวะอยากรู้ไปทุกเรื่องนะการกีดกันของแต่ละประเทศเพราะสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยฮะ เขากีดกันอยู่แล้วเพราะว่าเขาขาดดุลการค้าประเทศไทยมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับการจะช่วยเหลือไม่ช่วยเหลือเนี่ยเป็นสิทธิ์ของเขาอยู่แล้วนะถ้าเขาไม่ช่วยเหลือ ถ้าเราไปผูกนะลมหายใจทุก ครั้งกับสหรัฐอเมริกาทุกอย่างเนี่ย มันก็ไม่ได้ครับ รัฐบาลเองเขาก็มองครับ ไม่ว่าการจะไปค้าขายกับตะวันออกกลางค้าขายกับจีนนะในแง่มุมในการค้าขายกับเราก็มีสัมพันธไมตรีดีกับจีนอยู่แล้ว ทุกวันเนี่ย ต้องยอมรับว่าการค้าขายหรือส่วนประชาชนส่วนใหญ่ของโลกในประเทศจีนนี่ เยอะเยอะมากครับ แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาเองครับไม่สามารถ กั้นกำแพงกั้นกำแพง ประเทศจีนได้ในการค้า สหรัฐอเมริกาเองเนี่ยครับเขาขายอาวุธ นะเขาขายอาวุธ ขายความล้ำนะในเทคโนโลยีครับประเทศไทยที่จะใช้ สินค้าของสหรัฐอเมริกาเองก็นะ น่าจะเป็นพวกมือถือ iPhone หรือของแบรนด์เนมต่างๆเท่านั้นเองครับ นั่นมันเป็นสินค้าสิ้นเปลืองครับ แต่ถ้าสินค้า จริงๆแล้วครับ ประเทศไทยเองเนี่ยมวลรวมแล้วใช้ของประเทศจีนของเอเชียนี่เยอะมากไม่ว่าจะเป็น เกาหลีนะครับไม่ว่าจะเป็นของ จีนเอง หรือของไต้หวันเองเนี่ยครับเต็มบ้านเต็มเมืองไปหมด ก็คงไม่ต้องกลัวแล้วครับ ถ้าในแนวความคิดของนักวิชาการต่างๆที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์บอกว่าโดนกีดกัน ไม่ว่าจะเป็นภาษี นะ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการให้เงินเปล่าให้ให้เงินน่ะช่วยเหลือนะเขาเรียกว่าเงินจีนเปล่านี่แหละครับ ส่วนมากมันก็จะผ่านพวก เอ็น จี โอ พวกนี้ครับ เอ็น จี โอ มันเดือดร้อนเพราะอะไรครับเพราะพวกมันมีเงินเดือน มันมีรายได้จากเงินพวกนี้ครับการช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นผู้อพยพ นะ ที่สำคัญครับ เอ็น จี โอ ส่วนมากก็ไม่เคยสนับสนุนรัฐบาลครับไม่ว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่ นะ มันก็จะตั้งกำแพงไว้ครับ ตั้งข้อสังเกต ตั้งข้อพิพาทไว้ก็คือพวก เอ็น จี โอ เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือ หน่วยงาน ผู้อพยพ หรือแรงงานต่างๆ ถ้ามีปัญหาครับเอ่อถ้ามีปัญหาเข้ามาทันทีนะครับพวก เอ็น จี โอ พวกนี้จะเข้าไป ถือว่าเป็นผลงานครับ และก็จะได้รับการช่วยเหลือ จากหน่วยงานแบบนี้ครับ เป็นเงินกินเปล่านะครับแต่ไม่รู้นะมันหลุดไปตรงไหนบ้างก็ไม่รู้ ตรงนี้ต่างหากนะครับในเมื่อสหรัฐอเมริกาเศรษฐกิจมันไม่ไหวเศรษฐกิจมันแย่เขาก็ตัดเป็นเรื่องธรรมดาครับเราก็ต้องหาทางวิธีการใหม่ครับ ในเมื่อขายเขาไม่ได้เราก็ไปขายที่ใหม่ครับ มันไม่ใช่ว่ามีแต่สหรัฐอเมริกาอย่างเดียวที่ไหนล่ะครับ การค้าการตลาด ที่ออกไปตอนนี้รัฐบาลเขาไปเชื่อมความสัมพันธไมตรีนี่ครับในเอเชีย แม้กระทั่งบรูไนอย่างนี้ครับ ที่พันตำรวจโททักษิณชินวัตรไปเนี่ย การไปสร้างสัมพันธไมตรี การไปพูดคุยเนี่ยครับ มันต้องมี เขาเรียกว่า connection พอสมควรครับความเชื่อถือพอสมควรในการที่จะไป ค้าขายกับเขา เราเพิ่งเริ่ม เราเพิ่งขยับ กับรัฐบาลนี้เราขยับครับที่จะเดินทางออกไปนอกประเทศไปขายของ แต่ปรากฏว่า ไอ้พวกกะเลกะลาดผมใช้คำนี้กลับไปบ้างนะ พวกกะเลกะลาด ออกมาเห่ามาหอน ออกมาต่อต่อว่ารัฐบาล ผมถามหน่อยว่าเอาหน้าไหนไปคุยกับต่างชาติเขาตอนนี้ เขาจะเชื่อถือกับเอาจตุพรเหรอ เอาอาจารย์ธนพรไปเหรอ หรือเอาใครครับ หรือจะเอาสนธิ หรือจะเอาคปคไป ดูหน้าแต่ละคนแล้วครับ ความเชื่อมั่นไม่มีต่างชาตินี่เขาไม่รู้จะให้เขาข้ามไปหรือเปล่า กันแนะกันแหนเขา เวลาเขาจะทำเวลาเขาจะออกนอกประเทศกีดกันเขา เพื่อประโยชน์อะไร เวลาขายไม่ได้เวลาเดินประเทศชาติมีปัญหาก็ถามเขา บอกว่าจะทำอะไรเขาก็เริ่มต้นไง เขาให้เกียรติ มี connection ที่จะพูดกับคนนั้นคนนี้ แต่ปรากฏว่าพวกมึงไม่ใช่เหรอครับตั้งกำแพงอยู่ตอนนี้ ห้ามคนนั้นคนนี้ครับ ออกมาบอกว่ามีดีลบรูไนอีกแล้ว ไม่รู้ไม่รู้ดีลหาเหวอะไรนักหนา เขาออกไปเขาไปทำงาน เขาไปในนามก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ ไปในนามของที่ปรึกษาอาเซียน นายกรัฐมนตรีมาเลเซีย เขาขอมา ก็บอกว่าไปมีดีลอีก ตกลงกันอย่างนั้นอย่างนี้ ดีลลังกาวี ดีลสิงคโปร์ดีลฮ่องกงก็ว่ากันไปครับแล้วแต่จะคิด แล้วออกมาตีข่าว บอกพี่กินเล่นใหญ่ เพราะว่าไทยปล่อยปละละเลย ถามหน่อยว่า นายกรัฐมนตรีคนนี้เหรอปล่อยปละละเลยอ่ะ มันมีแต่เมื่อเมื่อเมื่อไหร่ครับ พอมีปัญหาหนักๆมานะฮะรัฐบาลนี้เขาแก้ไขเนี่ยครับ เป็นรูปธรรมขึ้นมา ออกไปแอกอาร์ตชี้นู่นชี้นี่ครับจะเอาผลงานเป็นของตัวเอง ใครสั่งครับ กรรมาธิการสั่งเหรอไม่ใช่ครับ เป็นนายกรัฐมนตรีที่คุณด่าทุกวันทุกวันเนี่ยสั่ง และผลงานมันถึงออกมาครับ ไปขอความร่วมไม้ร่วมมือจากพี่กีน บอกว่าปล่อยให้ตะเข็บชายแดนปล่อยให้รอบๆบ้านเขาเรานี่ครับไม่ว่าจะเป็น คอลเซ็นเตอร์ต่างๆนะครับ ต้องเข้าใจนะครับว่าคำว่ารอบๆบ้านเนี่ยมันไม่มีสิทธิ์นะครับเราไม่มีสิทธิ์นะ เรามีสิทธิ์เฉพาะ นะตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเท่านั้นครับ คุณจะเดินข้ามไปแล้วก็ไปสั่งการเหรอ คุณไม่มีอำนาจขนาดนั้นครับ แต่คุณบอกว่ารอบๆประเทศไทยรอบๆประเทศไทยมันไม่ใช่อาณาเขตประเทศไทยอ่ะ ต้องทำความเข้าใจว่ามันไม่ใช่อาณาเขตของประเทศไทยและจะมาเห่ามาหอนน่ะ มาแกว่งปากหาอะไรล่ะ แกว่งปากเพื่อจะ กันแนะกันแหนรัฐบาลอย่างนั้นสิ ก็บอกว่าปัญหามันมีมานานแล้ว แต่รัฐบาลนี้มันเกิดผลในรัฐบาลนี้ไปขอความร่วมไม้ร่วมมือนะ จากเจ้าของหมา เจ้าของหมาบอกว่าจัดการได้ครับเดี๋ยวผมจะช่วย ตรงนั้นนะครับมันถึงทำได้ แต่เราทำไปแล้วครับบอกเจ้าของหมาเนี่ยเขาไม่เขาไม่ทำอ่ะเขาไม่จัดการหมาเขาเองอ่ะ คุณมีสิทธิ์ทำอะไร ก็เหมือนพวกคุณเนี่ย มีแต่เห่าแต่หอน สมัยก่อนนี่ครับมีม สี่สิบสี่ทำไมไม่จัดการล่ะครับไม่ว่าจะเป็นตมไม่ว่าจะแนวตะเข็บชายแดนต่างๆเนี่ย กำลังต่างๆนี่ครับเป็นกำลังของทหารด้วยซ้ำไปที่ดูแลตามตะเข็บชายแดน ไม่เห็นไปช่วยเขาล่ะ ไม่เห็นไปจัดการล่ะ และถึงเวลานี้เรียกร้องครับอยากได้โน่นอยากได้นี่ ก็หมายความว่ารัฐบาลนี้ครับมาจากระบอบประชาธิปไตยเชื่อถือได้ว่าเรียกร้องแล้วมันจะได้ผล แล้วก็บอกเขาไม่ดีแบบบอกเขาชั่วบอกเขาจะมาโกงบ้านโกงเมือง เตรียมการ เรื่องเข้าไปในสภายติเข้าในสภาเนี่ยครับอย่างจตุพรพูดเนี่ย เหมือนบอกว่า ยื่นญัตติในสภาผู้แทนราษฎรแล้วพูดเรื่อง Entertainment Complex พูดเรื่องชั้นสิบสี่แล้วนายกรัฐมนตรีนี่ต้องหนีออกนอกประเทศมีดีลใหม่ต้องออกต้องออกนอกประเทศอย่างนั้นแหละ เหมือนว่ารัฐบาลต้องต้องอยู่ไม่ได้แน่นอน คือความเป็นจริงอะรัฐบาลทุกรัฐบาลน่ะโดนญัตติพวกนี้หมดครับโยนญัตติไม่ไว้วางใจจากฝ่ายค้านหมดครับ แต่มาถึงเวลานี้คิดเองทำเอง จินตนาการเองว่า อภิปรายงวดนี้รัฐบาลต้องอยู่ไม่ได้นายกต้องออกนอกประเทศ อดีตนายกทักษิณ ชินวัตรต้องออกนอกประเทศนั่นหมายความว่ายังไงคุณคิดไปเองทั้งนั้นครับ พูดถึงปปช คนดี อะไรจะมาดีเวลานี้ล่ะครับ ผมถามหน่อย สมัยก่อนปปชเนี่ย ตัดสินอะไร ตัดสินเรื่องนาฬิกา ก็ยังไม่ชัดเจนเลย นาฬิกาของพลเอกประวิตรจันประวิตรวงษ์สุวรรณ ประชาชนทั่วประเทศเขาไม่เชื่อว่า นาฬิกายี่สิบกว่าเรือนนี้ครับจะยืมมาจากเพื่อนทั้งหมด แต่ปปชก็ยังหน้าด้านนะบอกว่าไม่มีข้อมูลไม่มีหลักฐานอะไร ยกคำร้อง ว่านาฬิกาเนี่ยเป็นนาฬิกายืมเพื่อนมา และถ้าพวกมึงไม่สานต่อล่ะทำไมไม่แหกปากล่ะ เพราะอะไร เพราะพวกมึงเนี่ยครับกลัว กับอำนาจพวกนี้ สู้ฮกต่ออำนาจพวกนี้ไง พอมารัฐบาลนี้ครับ จะเป็นจะตายจะเอาให้ได้ มึงต้องชิบหายไปข้างหนึ่ง ประเทศชาติชิบหายมาครับ ผมงงกับจตุพรที่ใช้คำว่าตอนนี้ประเทศชาติชิบหาย แล้วมันชิบหายมาแต่เมื่อไหร่จตุพร ถามหน่อย มันชิบหายมาแต่เมื่อไหร่มันเพิ่งมาชิบหายรัฐบาลนี้เหรอ แต่ก่อนโควิดประยุทธ์จันทร์โอชา ยึดอำนาจรัฐประหารมาครับ ปฏิวัติมา ตั้งตัวเป็น ใหญ่ครับต้องบอกตั้งตัวเป็นใหญ่ มีอำนาจม สี่สิบสี่ไม่เคยจัดการอะไรเลยครับ มึงก็นั่งอยู่ในมึงก็นั่งอยู่ในสตูดิโอ พอเด็กเขาออกมา พูดเต็มปากเต็มคอว่ายังไงเสียมันก็ต้องกลับมาที่เรา เด็กมันทำไม่สำเร็จหรอก ช่วงนั้นถือว่าพวกเด็กๆเนี่ยออกไปสู้กับอำนาจเผด็จการจะด้วยวิธีการไหนคุณจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยผมไม่รู้ แต่คุณหดหัวอยู่ในกระดอง ไม่กล้าพูดครับ ถึงเวลานี้เขาไม่ทำอะไร เขาปล่อยให้คุณพูดได้เต็มที่คุณเอามาเข็นฆ่าเขาอยู่ตอนนี้ เอาคำพูดต่างๆเนี่ยครับมากระแนะกระแหนเขาอยู่ตอนนี้ นั่นหมายความว่ายังไงครับเวลามีปัญหาจริงๆ มึงก็นั่งอยู่ในบ้าน ไม่เคยออกมาเลย เวลาเขาปล่อยมึงไปอิสระมึงกลับมาต่อว่าเขา กระเนะกระแหนเขาครับว่าประเทศกำลังชิบหาย ก็ชิบหายอะไรครับบ่อนการพนันเขาก็ยังไม่ทำ คาสิโนที่มีโครงการต่างๆนี่ครับเขาก็ยังไม่ทำอะไรเลยครับเขาเพียงว่าเขาโยนนโยบายต่างๆเนี่ยทำแบบนี้ไหม มันไม่ใช่ทำง่ายๆครับแต่ละโครงการ และจะเอาพวกนี้ประเทศชาติชิบหายแล้วมันยังไม่เริ่มต้นเลยครับ เสาสักต้นยังไม่ลงครับ แล้วมันจะชิบหายตรงไหนครับ แต่มันชิบหายมานานแล้วไง มันจะมาชิบหายหนักก็ชิบหายกับมึงเนี่ย พูดอยู่ทุกวันทุกวันครับ ใครจะมาลงทุนถามหน่อย ภาพพจน์ไม่ดี รัฐบาลเองเขาพยายามกวักมือเอานายทุนเนี่ยมาลงทุน แต่พวกมึงเนี่ย ซึ่งมีโอกาสพูด โอกาสวิพากษ์วิจารณ์ครับ ไม่เป็นคุณอะไรเลยครับทุกอย่างนี่ครับเลวหมด ทุกอย่างชั่วหมดมีพวกมึงพวกเดียวครับดีหมด ไปสนับสนุนคปค สนับสนุนพันธมิตรจะไปให้กำลังใจปปชคนดี ศรีสยามอย่างนั้นเหรอปปชก็เป็นชุดเดียวกันเนี่ยกลุ่มเดียวกันเนี่ยกลับเป็นคนดี เราต้องให้กำลังใจครับไม่ใช่ว่าทิ้งสำนวนสละสำนวนครับ จะไปทิ้งทำไมครับถ้าคนดีเขาจะหนีเหรอ ออกมาสู้สิออกมาพูดสิ มันมีอะไรพูดเลยครับอย่าคาราคาซังบอกว่ามันมีเรื่องอย่างนั้นคนนั้นคนนี้ก็มากดดันครับเปิดมาเลยครับ เปิดมาเลย มันจะได้รู้ว่าใครชั่วใครเลวครับ อย่าปิดบังอย่าอำพรางไว้ครับ อย่าใช้คำว่า หลักฐานมีว่ามาเลยครับ คนจริงไม่ต้องกลัว ว่าใครไปกดดันใครไปวิ่งเต้นฮะ มึงโยนข่าวมาแบบนี้กับเวลาปปชเขาตัดสินมา ถ้าเป็นคุณกับพวกมึงก็ดีไปครับถ้าเขาถ้าขัดใจพวกมึงเมื่อไหร่ก็นั่นปปชชั่วปปชเลวแล้ว และสังคมมันจะอยู่ยังไงครับ จะเอาตามใจตัวเองครับ มันไม่ได้ครับ ถ้าไม่มีความ มั่นอกมั่นใจถ้าไม่มีความเคารพในการตัดสินของแต่ละหน่วยงานครับประเทศชาติมันจะเดินต่อไปได้ยังไง แต่ต้องดูบริบทก่อนนะว่า ประเทศชาติเนี่ย หรือกลุ่มก้อนต่างๆเนี่ยครับมันมีปัญหายังไง คุณบอกประธานก็เป็นแบบนี้ ประธานสภาก็เป็นแบบนี้ประธานปปชก็เป็นแบบนี้ คุณก็ตีความไปว่า มันมีปัญหาอยู่แล้วจะไปตัดสินคนอื่นได้ยังไงครับประเทศชาติมันเป็นแบบนี้มานานแล้วครับ พวกกูพวกมึงตั้งนานแล้วนะ ถึงเวลานี้ครับ กลุ่มพวกนี้มันก็ไม่ได้เป็นมิตรกับรัฐบาลหรอก เพราะเรามองว่าถ้ามันตัดสินขัดกับกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเนี่ยมันก็บ่อยครั้งครับร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เวลาตัดสินมาแล้วครับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนเห็นต่างแต่มันก็พูดไม่ได้ต้องยอมรับในกฎกติกาที่มีอยู่ ที่เขาวางไว้ครับ ฉะนั้นแล้วครับไอ้พวกนี้แหละคือพวกถ่วงความเจริญ ทำให้ประเทศชาติมันถอยหลังอยู่ตอนนี้กับพวกนี้ เพราะรอผลประโยชน์ครับอ้าปากรออยู่ รอความเพียงพลั้งของรัฐบาลผู้บริหารประเทศ แต่ถ้ามึงมีอำนาจที่จะกดขี่ข่มเหงสังคมได้ คุณก็นั่งเฉย นั่งเป็นทอมไม่รู้ร้อน อยู่ไปวันๆรอว่าใครพลาด ใครจะฉวยโอกาสในสิ่งนี้ มาเป็นผลประโยชน์ของตัวเองเท่านั้นเองครับ ก็ฝากไว้ให้คิดกับพี่น้องประชาชนฟังอยู่ก็น่าจะคิดได้ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ